ไหมแต่ว่าบังเอียดได้มาแล้วทุกคนตอนนี้ โอเคสวยมาก นี้น่าจะเป็นตัวที่บังหมัดเจอเมื่อวานนะ แล้วก็บังหมัดทำหลุดไปนะเรียบร้อยเสร็จบังเอียดมาดือ
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด สำหรับ EP นี้นะครับน้องๆหลายคนสงสัยว่าทำไมบังเอียดหล่อจังเพราะบังเอียดตัดผมใหม่บังเอียดก็เลยหล่อมากถึงบังเอียดไม่ตัดผมบังเอียดก็หล่อมาก หลายคนอาจจะนั่งแบบ บังเอียดขี้โบ๊ขี้ตายอะไรพันนี้เลย ธรรมดาและ FC เหรอเพราะบังเอียดหล่อมากไงฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดก็จะทำตามคำขอของ FC นะครับทุกคนหลายคนนะครับอยากให้บังเอียดมาตามหาปลากัดป่าเชื้อ 75 ปลากัดป่าบ้าอะไรเชื้อ 75 แล้วมันจะป่ายังไงก็แหล่งนี้เดี๋ยวบังเอียดให้ดูก่อนว่ามันเป็นปรือ นี่ทุกคน มันเป็นวังนะเป็นวังใหญ่นะครับทุกคน และก็ดูแล้วน่าจะ ทุกคนน่าจะคาดว่า มีคนเอาปลามาปล่อย ไม่รู้ว่าเป็นปลากัดโม่หรือว่าเป็นปลากัดสายพันธุ์ไหนนะบังเอียดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ ด้วยความสงสัยของบังเอียดนะบังเอียดก็มาจับหลายครั้งแล้วและก็น้องๆก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นปลาลูกเกดห้ามั่งเป็นปลาลูกสมมั่งลูกหม้อมั่งอะไรแบบนี้เลย ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดจะ มาลองจับอะไรสักทีเลย เพราะมันขายดี FC และตอนนี้ก็ หมดและก็หลายคนสงสัยว่าทำไมบังเอียดไม่รีวิวปลาให้ดูเลยที่บ้าน เอาปลาที่ไหนมารีวิว FC จับวันนี้ตอนเช้าลงหมดจับวันนี้ตอนเช้าลงหมดสำหรับคนที่สั่งปลาบังเอียดก็จะรู้ดีว่า สั่งแล้วสั่งเล่าสั่งแล้วสั่งเล่าแบบนั้นเลยปลาดีไม่ดีบังเอียดไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจก็คือลูกค้าเก่าสั่งมากกว่าลูกค้าใหม่เพราะลูกค้าใหม่ แบบ มัวแต่เกรงใจอยู่ไงแบบจะสั่งดีไม่สั่งดีพอช้าแล้วปลาหมดพอช้าแล้วปลาหมดอะไรแบบนั้นเลยโอเคจากนั้นคลิปนี้ก็เรามาลุ้นกันวังนี้ทุกคน นี่ทุกคน วันนี้ว่าบังเอียดจะได้สักกี่ตัววันนี้แต่ก่อนอื่นอย่าที่จะไปดูนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้บังเอียดจะได้สักกี่ตัวและปลาจะสวยได้แค่ไหนมาทุกคนมาตามมาเลย บิสมิลลาห์ นะครับทุกคน แล้วก็บังเอียดคิดว่าตรงนี้น่าจะมีปลาสักตัวหนึ่ง เพราะว่ามันมีหญ้านะทุกคน แล้วมันก็ได้ตัวเมียมานะครับตัวหนึ่ง แต่ตัวเล็กนะเราก็จะไม่มั่วกับมัน แล้วก็เราจะใส่น้ำ น้ำมันลึกมากนะทุกคน นี่ทุกคนบังเอียดก็ใส่แล้วนะ เมื่อวานฝนตกนะทุกคน ฝนตก ไม่ได้ทุกคนตรงนี้มี นี่ด้วยทุกคน ได้นะทุกคนได้ปลาอะไรวะ โอ้โหได้อะไรวะเนี่ย ได้ลูกมันนะส่วนมากทุกคน ลูกมันเยอะมาก น่าได้ลูกมันมาตัวผู้นะ เอาให้ดูก่อนนะทุกคน ตัวผู้ขนาดเล็กแต่ว่า สวยมากเลยนะ นี่ทุกคน เห็นไหม อายุยังไม่ได้นะ ได้ทุกคนได้ มาตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือยังนะเอาตัวเมียตัวเมีย สวยๆเอาก่อน ใส่ป้าย ได้ไหมนะครับผู้เมีย โอ้โหบังเอียด ต้องเดินลงน้ำแล้วอุ้ยทุกคน ตก ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหได้ทุกคนเห็นไหม บังเอียดได้ทุกคนสวยมากเลย ตรงนี้แน่เลยทุกคน ตรงนี้เนี่ยเลย นี่ทุกคน สวยมากนี่ ทุกคน ตรงนี้จะใส่ถุงให้ดูนะทุกคนดู ไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไรนะ แต่สวยมากทุกคนใส่ถุงก่อน เห็นได้จริงไหม นี่ทุกคนโอ้โห สวยมากนะทุกคน เหมือนจะติดหางใบโพด้วยนิดนึงนะ สวยมาก ไปต่อนะทุกคน เพราะว่ามันชอบอยู่ที่หญ้านะทุกคน แล้วก็น้ำมันลึกบ้าง ตรงนี้ แล้วก็ได้อีกแล้วทุกคนเห็นไหม มันเยอะมากครับตรงนี้ เนี่ยก็ได้มา3ตัวนะ ใส่ถุงก่อน นี่ทุกคน ได้มาแล้วนะบังเอียด แต่ตรงนี้น้ำมันลึก บังเอียดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่รู้จะได้อีกไหม โอ้โหไม่ได้แล้วทุกคนน้ำมันลึกตรงนี้ อันตรายมาก ไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน แป๊บนึง ตรงนี้น้ำมันลึกมาก เงียบไม่แน่ใจว่ามุมกล้องจะดีไหมแต่ว่าเงียบได้มาแล้วทุกคนตอนนี้ โอเคสวยมาก นี้น่าจะเป็นตัวที่องหมัดเจอเมื่อวานนะ แล้วก็องหมัดทำหลุดไปนะเรียบร้อยสุดบังเอียดลงมาดื้อ <laughs> บังเอียดไปข้างบ้านบังหมัดแล้วนะ บังเอียดไปที่บ้านบังหมัดแล้วนะบังหมัดไม่อยู่บ้านนะ บังหมัดไม่รู้ไปไหนนะ บังเอียดก็ไปปีนอยู่พักหนึ่งแล้วนะ ทุกคน ไปกดปีนอยู่พักหนึ่งแล้ว บังหมัดไม่อยู่นะทุกคนบังเอียดก็เลยมา คนเดียวทุกคน เพราะว่า บังเอียดก็ไม่อยากจะรบกวนบังหมัดนะทุกคน เพราะบังหมัดแกมีภารกิจของแกเหมือนกัน แต่ในนี้บังเอียดก็ได้มา สวยมากตัวนี้ทุกคน ได้มาแล้วนะครับเบื้องต้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เอียดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อะไรบังเอียดไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่ได้เราก็ย้ายที่ แต่ตอนนี้มึงเอียดก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวมึงเอียดจะไปฝั่งนู้นทุกคนเพราะว่า ฝั่งนู้นอ่ะมันจะได้อยู่ มันได้บ้างนะทุกคน มันไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยแบบนี้ โอ้โหเยอะแยะตรงนี้ทุกคนลูกมัน เดี๋ยวเราจะไม่เอา ได้อยู่ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน เอามาก่อนอายุน้อย อายุน้อยร้อยล้าน เดี๋ยวค่อยพาไปเลี้ยงเพิ่มเติมให้มันโต นี่ แป๊บเดียวทุกคนปลากัดมันโตไว ถ้าเราให้กินอาหารดีๆนะทุกคน เมื่อวานมังเอียดก็มาถ่ายคลิปแล้วแหละแต่ <laughs> มังเอียดเผลอดันไปลบไงทุกคนก็เลยไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานอ่ะ น่าสงสารไหมล่ะ น่าสงสารเลย คือที่จริงอ่ะน้องๆได้ดูคลิปเมื่อวานก็เท่อยู่นะ แต่มังเอียดดันไปลบคลิป ได้ตัวเล็ก ได้นะครับทุกคนน่าไม่รู้แน่ใจว่าผู้เมีย อ๋อผู้แต่อายุยังไม่ได้ แต่ก็เอาไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบางเอียดได้กี่ตัว นี่ทุกคนสวยมาก เซตในตำนานของลูกเปียอันนี้ ใช้งานคล่องนะครับสะดวกมากโอ้โหทุกคน ได้อีกแล้วนะครับหนึ่งตัวตัวเมียน่าจะเป็นตัวเมียตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ โอเคมาลูกมา มาลูก สวย ลงในถุงไปก่อนลูก นี่ครับตัวเมีย ใช่ครับสวยมาก โอ้โห ไม่ตกนะครับ ไม่เจอ ได้ครับทุกคนโอ้โห เยอะแยะตรงนี้ นี่ก็น่าจะเป็นตัวเมียครับทุกคน ขอเก็บก่อน เพราะมันหายากนะครับ หายากมากๆเลยนะครับทุกคนนี่ ได้มาแล้วนะครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ โอ้โหได้อีกแล้วทุกคนตัวผู้ นี่ทุกคนตัวผู้ ตัวผู้ทุกคนนี่ อายุยังไม่ได้นะ อายุยังไม่ได้ไม่รู้ในใจว่าผู้ สวยสวยเก็บก่อน เก็บก่อนผู้สองแล้ว ตัวใหญ่ได้ใช้ได้ ไม่นะ ไม่นะมึงเอียด ได้อีกแล้วทุกคน ได้อีกแล้วสองตัวผู้อายุน้อย ผู้อายุน้อยคู่หนึ่ง ได้มาคู่หนึ่งครับผู้อายุน้อย นี่ เต็มถุง สวยมาก ตัวนี้สุดยอดเลยทุกคน บางมาด มึงเหยียดชวนแล้วไม่มาบางมาด ได้อีกแล้วครับทุกคน น่าจะเป็นเมียตัวเล็กแมว ไล่มันไป เยอะแยะนะครับลูกมันเยอะแยะมากเลย แต่เราจะไม่เอาหมด โอ้โหมันเหยียดได้ เหยียดน่าจะได้สักตัวนะครับตรงนี้ นี่ไงได้มาตัวหนึ่งจริงด้วย เก่งมาแล้วทุกคนนี่ เหยียดเก่งมาแล้วทุกคนโอ้โห ได้มาเยอะแล้วทุกคนตรงนี้ ลูกมันไม่เอา มาต่อบางอย่างมาต่อ ตรงนี้ <coughs> ลื่นนิดหน่อย ตรงนี้น่าจะมี ไม่ได้เลย ปกติตรงนี้น่าจะได้นะทุกคน โอ้ได้ลูกมัน เมียดมาตรงนี้ดูดิ ทุกคนมาตามมาครับคน ตรงนี้ฝนตกใหม่ๆเมื่อวานน่าจะก่อวอดนะ ไม่เจอทุกคนโอ้ เป็นไปไม่ได้ดิ เห็นไหมทุกคนลูกมัน เยอะเลยตรงนี้ ไม่ไปแล้วกลับไปฝั่งนี้ดีกว่า อุตส่าห์เดินข้ามมา ไม่ได้เฉยอะทุกคน ไม่เป็นไร FC นี่ก็ได้มาเป็นพอสมควรแล้ว เลื่อนนะทุกคนตรงนี้มันเลื่อน ต้องเดินดีๆนะ มึงเอียด ปื้อเข้าให้ แล้วก็ไล่มันลงไป เปิดเข้าให้ ตรงนี้นะทุกคนน่าจะมี โอ้โหเยอะแยะ ไม่เอาครับ ได้ทุกคนได้ตัวเมีย สวยมาตัวหนึ่งแดงปิ้งเลยทุกคน นี่ทุกคน สวยมาก ใส่ไป เมียนะน่าจะเป็นเมียนะทุกคน ใช่ตัวเมียสวยมาก คือฝนตกเมื่อวานมันน่าจะขึ้นมากอดข้างบน นี่ทุกคน ที่จริงมันเห็นถนัดขวานะทุกคน ถนัดขวาเราต้องไล่มาจาก นี่ทุกคน ถนัดขวา เราต้องไล่มันเข้าไปใน นี้ทุกคนเข้าไปในแซะ เราจะได้ช้อนได้ ไม่เจอแล้วนะน่าจะหมดแล้วแหละ มึงเหยียดมาบ่อยเกินมาไม่พักเลยอะไรแบบนี้ทุกคน เต็มเลย เต็มเลยน้องๆแต่เป็นลูกมันนะตัวเล็กเกิน ลูกมันไม่เอานะครับทุกคน ลูกมันทั้งหมดเลยโอเค แต่ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ ไม่มีแล้ว โอเค ไม่มีแล้วทุกคนโอเค โอเคโอเคเท่านี้เท่านี้ อย่าเอาเยอะ เดี๋ยวพอเอาเยอะน้องๆก็หาว่าหมดบ่อ มึงเหยียดไว้ขยายพันธุ์มั่งอะไรแบบนี้ไง เห็นไหมทุกคน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันก็ได้มาแล้ว เหยียดให้ดูนะ แป๊บนึงครับ เหนื่อยนะครับ ช้อนปลากัดนี่เหนื่อยมาก เห็นไหมทุกคน ได้มาแล้ว หอบ แต่ก็ คุ้มค่าสำหรับวันนี้ก็ได้มาอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้าชอบให้กดไลค์ใช่กดแชร์เคลืม subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไปดูคลิปอื่นๆที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ